ในวันที่ยามที่คุณท้อแท้ คุณจะคิดว่าทุกวันเป็นสิ่งที่เป็นวันที่เลวร้ายสำหรับคุณ เคยได้ยินคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอใช่ไหมเพื่อนๆดูฝนตก ฟ้ามืดครึ้มมรสุมเข้ามาก็เหมือนชีวิตเรา เป็นไงหลังฟ้าเปิดก็มีท้องฟ้าที่สดใสกระแสแดดที่ดีเต็มจ้านะถ้าคนไหนที่พลาดรถอยากได้รถที่เคยผิดหวังจากคันที่แล้วคันที่เล่าไม่ได้สักทีดูอยู่เท่าไหร่ก็ยังไม่ถูกใจสักทีวันนี้วันที่รอคอยของ เพื่อนๆมาแล้วเท่ากับวันนี้เขาเรียกว่าโปรโมชั่นฟ้าหลังฝนเพื่อนๆ วี โฟร์ ครับ วี โฟร์ ธรรมดาไม่ใช่ วี โฟร์ เอส นะ Panigale V โฟร์ คันนี้จัดแบบเต็มๆให้เพื่อนๆโทษเลยเพื่อนๆดูล้อดิ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอันนี้ล้อพระอาทิตย์โอเซตหรือเปล่าวะปุ้ย
ไม่เหลือครับพี่
ฮะ ยางใส่ฟ้าดูเพื่อน
โอแซดแน่นอน
โอ้ ความสวยความงามหลังพระอาทิตย์ตกดินเนาะยังก็ยังมีล้ออันนี้ให้เราเห็นนี่ครับสเตอร์ เนี่ย ปั๊มบนโลโก้แดงด้วยนะครับเพื่อนๆนี่คือแบบไม่ได้ล้างเลยนะเพิ่งมาแล้วก็ถ่ายเลยนะนี่โลโก้แดงปะเพื่อนๆก็รู้โลโก้แดงมันแพงเหลือเกินนี่การสะบัดเป็นไงมาติน นี่โลโก้แดงด้วยอันดีนี่ชิว ได้มาเอใส่เลี้ยวในตัวเพื่อนๆฟ้าหลังฝนเออไปไป ปวดเปล่านี่อู้ปั๊มบับเบอร์โลโก้แดง นี่มากับสายฝนเพื่อนๆปวดป่ะ
โหดครับพี่
นี่คัด
ขัด
สายท่ออ่าขับวิกโอ้ย ฮ่า โอ้อามเดียวเป็นไง โหดป่ะ
โหดครับพี่
อ่าต้องสตาร์ทแต่ไม่เพื่อนไม่บอกพี่แจ็คผมไม่รอแล้วเราผมรอที่สตาร์ท อยากฟังจริงๆ เป็นไง ขับไปแบบนี้เป็นไงฟ้าผ่า โอ้ย โอ้โห ใส่เกียร์ ได้ อุ้ย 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 เพื่อนๆคงงงว่าพี่พี่แจ๊คนี่เสียงฝาร้องหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ใช่เสียงฝาร้องครับอันนี้คือคือเสียงท่อ เครื่องยนต์ของ วี โฟร์ มันทรงพลังเหลือเกินใช่ปะปุ้ย
ส่งพลัง
นี่รถรถมีล้อปุ้ยก็รู้ว่าเบาแค่ไหนนี่ดู อันนี้ก้อย ก้อยเข็น อันนี้ก้อยเข็นเป็นไง มันเบาปุ้ยเห็นไหมเห็นเบา มันเบากว่าธรรมดาเยอะมากนะครับมีล้อเออ นี่จะเป็นสมัยนี้นะถ้าเกิดว่ามีล้อคนก็ชอบถ้าสมัยเรียนนี่ไม่ได้เลยนะ โดนเพื่อนกระทืบนะ
ทำไมครับพี่
โดนล้ออะ
โดนล้อ
เรียบร้อยนะกระทืบนะเพื่อนๆนะคันนี้นะเพื่อนๆเอาไปนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะของแต่งโคตรเยอะรถสภาพโคตรดีมีล้อด้วยนะเพื่อนนะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ซื้อ วี โฟร์ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เป็นไปได้หรือเพื่อน มันเป็นไปแล้วเพื่อนๆกับฟ้าหลังฝนสำหรับ Sax วัยรุ่นทำกินเพื่อนจัดไปนะมาแบบนี้ล้างเสร็จของแต่งก็อยู่แบบนี้นะไม่หายไปไหนเลยใครจองก่อนได้ก่อนเจอกันหกโมงสามสิบนาทีพรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ เชียร์ศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่